เอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นับวันชักจะแสดงพฤติกรรมที่บ่งบอกความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังสื่อเวียดนามอย่าง SGGP ได้มีการรายงานว่า เหงียน ถิ บิค ทเวียน หรือที่แฟนๆ ชาวไทยตั้งฉายาให้ว่า ตู้เย็น หัวเสาตัวเก่งของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม อาจจะไม่ได้ลงสนามในศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนามฤดูกาล 2025 เลก 2 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 ตุลาคมนี้ เนื่องจากทางสโมสรนินบิง ต้นสังกัดของเจ้าตัว มีแนวโน้มจะไม่ใส่ชื่อตู้เย็นในโผผู้เล่น 14 คนสุดท้าย และเตรียมมอบบทบาทผู้ช่วยโค้ชให้แทนซะอย่างนั้น โดยอ้างว่าดาวตบรายนี้มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อท้องกำเริบอีกครั้ง ส่งผลให้ความฟิตยังไม่สมบูรณ์ 100% โดยรายชื่ออย่างเป็นทางการจะประกาศในวันที่ 6 ตุลาคมที่จะถึงนี้ แหม ไปเจ็บตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เอานะ เจ็บก็เจ็บ ก็ว่ากันไป สำหรับตู้เย็นถือเป็นกำลังสำคัญของนินบิงในเลกแรก เขาลงครบทั้ง 5 นัด ช่วยพาทีมเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด รั้งตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม ซึ่งการไร้ชื่อจอมตบ 3 เมตร ไม่เพียงกระทบเป้าหมายสโมสร แต่ยังอาจทำให้เธอเสียโอกาสติดทีมชาติ เนื่องจากโค้ชเหงียน ตวนเกียรติ มักใช้เกมลีกเป็นเวทีหลักในการประเมินฟอร์มและคัดตัวผู้เล่น ก่อนเข้าแคมป์เตรียมลุยซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทยของเรารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีนี้ พร้อมทั้งประกาศชัดก้องไปทั่วอาเซียนว่า มีตรวจเพศแน่นอน ไทม์ไลน์อะไรต่างๆ ทำไมมันช่างเหมาะเจาะซะเหลือเกิน เหมือนเตรียมกันมาอย่างไงอย่างนั้น ทั้งนี้ประเด็นเรื่องเพศของตู้เย็นนั้น ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงในวงการ ตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมา มีหลายสโมสรคู่แข่งยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม เพื่อขอให้ตรวจสอบเพศของเธอ แต่สโมสรต้นสังกัดของเจ้าตัวกลับไม่เคยส่งหลักฐานการแพทย์ที่ชัดเจนเลย มีเพียงแค่การชี้แจงกว้างๆ ขณะที่ทางสมาคมก็ไม่ได้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดสักที โดยอ้างว่าเป็นกรณีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และกฎก็ไม่ได้บังคับให้ตัดชื่อเธอออก เนื่องจากเธอมีบัตรนักกีฬาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว แต่จากไทม์ไลน์การถอนตัวของนักกีฬา มันจะไม่ให้คิดก็คงจะไม่ได้ เนื่องจากเธอมักจะถอนตัวทุกครั้งที่เป็นรายการระดับโลก หรือมีการบอกว่าจะมีการตรวจเพศ อดสงสัยไม่ได้จริงๆ สำหรับเคสนี้ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ข่าวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ก็สร้างความไม่พอใจกับแฟนลูกยางชาวเวียดนามเป็นอย่างมาก เข้ามากระหน่ำคอมเมนต์มากมาย อาทิ ถ้าหากเวียดนามโกงจริง ควรถูกริบแชมป์ทั้งหมดที่เวียดนามได้รับตั้งแต่ตู้เย็นเข้ามาแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว และแบนจากการแข่งขันในระดับนานาชาติเป็นเวลาหลายปีไปเลย แฟนคลับของพวกเรามีแต่พวกหัวโบราณ แฟนๆ ชาวไทยเขารู้กันตั้งนานแล้ว เป็นไปตามสคริปต์ เลิกเล่นไปเถอะ เป็นไปตามแผนเป๊ะๆ ถือว่าเป็นธรรมกับนักกีฬาหญิงของทีมอื่นแล้วแหละ นี่คือข้ออ้างสำหรับการหลีกเลี่ยงไปแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 แต่เขาถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม จนถึงจุดนี้แล้ว ถ้าหากใครยังเชื่อตู้เย็นอยู่ แสดงว่า IQ ต่ำมากๆ ครั้งหนึ่ง ฉันเคยปกป้องตู้เย็นต่อหน้าแฟนๆ ทั้งในและต่างประเทศ แต่แล้วก็มาโดนตู้เย็นหักหลังอย่างแรง เป็นต้น